สวัสดีครับนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ตัวกลมเทรดเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาลุยกันในวันธรรมดานะครับมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับบ่ายๆของวันธรรมดาวันนี้เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะดีนะครับในหลายๆคู่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเลือกแนวกันดูนะครับ ว่าเลือกคู่กันก่อนนะครับ ว่าคู่ไหนแนวไหนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมลองเลือกคู่ดูนะครับ ตอนนี้คู่ EN นะฮะคู่ EN กราฟเป็นยังไงบ้างครับ ก็ผมว่ามันมีแนวรับอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งถามว่าใช้การได้ผมว่าแนวนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะฮะ กราฟกำลังวิ่งลงมาหาแนวรับแนวนี้แล้วนะครับ ส่วนคู่ AJ นะฮะ AJ คู่นี้มีแนวต้านนะฮะข้างบน 1 แนวนะครับ แล้วก็ เป็นแนวนี้ส่งกราฟลงค่อนข้างที่จะแรงนะ ผมว่ายังมีลุ้นนะครับ แล้วก็มีเส้นกริดอยู่ด้วย 1 เส้นนะฮะสำหรับคู่นี้ นะครับ มีโอกาสนะครับ มีโอกาสEN เป็นไงบ้างครับEN มีแนวอยู่ตรงนี้ 1 แนวนะครับ กราฟกำลังวิ่งลงมาหาคือแนว calibrate แนวที่ doji แนวนี้นะสำหรับผม แต่ความเสี่ยงคือแนวค่อนข้างที่จะกว้างไปนิดหนึ่งนะครับ กว้างนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าได้ราคาดีก็มีโอกาสนะครับ ผมว่าแนวค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมองว่าแนวนี้ก็ใช้ได้นะฮะ มีอยู่หลายแนวนะที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ คู่ EG คู่นี้มีแนว doji ตรงนี้นะครับ1แนว เดี๋ยวดูว่ากราฟแท่งนี้จะเป็นทะลุแบบนี้ไม่น่าเล่นละ คู่นี้ก็น่าสนนะตอนนี้มีอยู่ 3-4 คู่นะครับที่น่าสนมี EN นะครับEJ น่าสนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวนะ มันมีหลายคู่เดี๋ยวผมขอเลือกนิดนึงว่าคู่ไหนเนี่ยคู่นี้น่าสนนะ คู่ถ้ามี reject นะ คู่นี้โอเคมี reject นิดนึงนะครับ โอเค ถือว่าได้ราคาดีนะสำหรับคู่นี้EN น่าสนนะมี reject นะเดี๋ยวถ้าลงมาอีกรอบหนึ่งนะฮะถ้าลงมาอีกรอบหนึ่งมีโอกาสกดขึ้นได้นะ มาแล้วครับเจ๊ ได้ราคาที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ คู่นี้ EN มาเดี๋ยวเรามาลุ้น2คู่นี้นะฮะ EN กับ EJ นะครับ ลุ้นคู่นี้ดีกว่าเพราะว่าคู่นี้ได้ราคาที่ไม่ค่อยดี กลัวจะโดนทุบกลับลงมาจากเส้นปลายไส้ตรงนี้นั่นไงว่าแล้วเชียว โดนปลายไส้นี้ทุบกลับลงมาจริงๆด้วยนะฮะ โหถ้าได้ราคาในแนวนะยังมีลุ้นกว่านี้นะครับทีนี้ก็ต้องมาลุ้นดูว่าเฮ้ยอีกคู่หนึ่งแดง เฮ้ย ชนะ1เสมอ1นะฮะโอ้คู่นี้ราคาไม่ดีแต่วินนะคู่ EN นะฮะ EUR NZD ได้ราคาไม่ดีนะแต่วิน รอดไปแต่คู่ EJ คู่นี้ได้ราคาดีนะแต่เสมอ เมื่อกี้เห็นแดงมาแวบๆนึกว่าไม่รอดละนะครับแต่จบเสมอ เพราะราคาดีก็ถือว่าโชคดีไปนะครับคู่นี้ราคาไม่ดีแต่วินนะเกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับโดนปลายไส้ทุบกลับลงมานะครับดีนะลงมาไม่ถึงนะครับ แต่คู่นี้ราคาดี แต่เสมอ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าวินไม้แรกไปแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราก็มาลุยกันต่อใน ออเดอร์ถัดไปนะครับก็ถือว่าชนะ1เสมอ1ยังได้ลุ้นนะครับได้ไปต่อนะครับเป้าหมายยังคงเดิมนะครับชนะ2ไม้ติดหยุดแพ้2ไม้ติดหยุดนะครับ เดี๋ยว คู่นี้โดนดันมาจากปลายไส้จริงๆด้วยนะฮะ ถามว่าซื้อขึ้นได้ไหมไม่กล้าซื้อเลยนะครับถ้าจะซื้อขึ้นก็ต้องได้ราคาต่ำนะครับต่ำกว่านี้นะครับ คือแท่งนี้เขาไม่มี reject เขาไม่ได้ลงมารับแรงซื้อเพราะฉะนั้นไม่กล้าเข้า แนวนี้น่าสนนะแต่ต้องเก็บปลายไส้นะฮะต้องเก็บปลายไส้ไส้นี้ ถ้าเก็บปลายไส้ก็แสดงว่ายังไม่น่าลุ้นนะฮะ สำหรับคู่อื่นนะตอนนี้ คู่นี้ทะลุไปละไปหาแนวต้านด้านบนนะฮะ น่าจะไว้ก่อนนะครับ EU ยังคล่อมแนวนะมีแนวซ้อนแนวนี้1แนว นะครับ ส่วน EG ยังไม่น่าเท่าไหร่โดนปลายไส้ดันกลับลงมาจริงด้วยนะครับคุณนี่จะซื้อขึ้นก็เสี่ยงนะฮะจะซื้อลงที่ปลายไส้ก็เสี่ยงนะครับยังเสี่ยงอยู่สำหรับคู่นี้ปลายไส้นี้มีแรงนะปลายไส้ตรงนี้มีแรงนะครับปลายไส้ตรงนี้มีแรงนะครับเพราะฉะนั้นโดนนะครับโดนดันลงมานะถ้าไม่มี reject ขึ้นก็เสี่ยงลงก็เสี่ยงเพราะฉะนั้นปล่อยผ่านนะครับคู่ EN นะครับ เดี๋ยวไปดูคู่อื่นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่คู่นี้ ความเสี่ยงก็มีนะแต่ความน่าลุ้นกดก็มีนะครับถ้าได้ราคาดีต่ำๆนิดนึงนะฮะมีโอกาสแต่ณตอนนี้เขาไม่ลงมา reject เลยแต่ถ้าเขาลงมาถ้าลงมาถึงปลายไส้โอเค ถ้าลงมาถึงไหมถึงไหมเจกไหมไม่เจกเจกไม่เจกไม่เจกนะครับโอ้มาเจกทีหลังโอเคไม่เป็นไรนะครับมันไม่มีสัญญาณก็ปล่อยผ่านนะครับ ไม่มีสัญญาณก็ปล่อยผ่านนะครับเอาแบบที่มันครบเงื่อนไขดีกว่านะครับแล้วค่อยกดนะครับ คู่นี้โอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่อื่นกันว่ามีคู่ไหนอีกบ้างนะฮะ GJ มีไหมเดี๋ยวเปิดดูหลายๆคู่นะครับเพราะว่ามัน 90% เยอะมากเพราะฉะนั้นมันเยอะเกินไปลายตานะครับต้องค่อยๆเลือกค่อยๆคัดกันคู่นี้ไม่ไหวนะฮะGJ GJ GJ น่าลุ้นนะผมว่า มันมีเทรนกำลังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับโอ้ย่อลงมาแบบนี้ละ แบบนี้ไม่น่าไหวละกำลังจะตีแนวพอดีนะฮะ มีคู่ไหนอีกบ้างนะฮะ เมื่อกี้CAD C A C แล้วก็ มีคู่ไหนอีก โอเคเดี๋ยวเปิดไปหลายๆคู่แล้วเดี๋ยวไปคัดกันอีกทีนึงนะฮะเปิดไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งคัดแนวกันนะครับว่าแนวไหนพอลุ้นถ้าแนวไหนไม่ลุ้นไม่มีลุ้นก็ปิดไปก่อนนะครับ แนวนี้มีลุ้นนะ แนวนี้มีลุ้น ตรงนี้เป็นแหนบคู่นะครับ calibrate แนวที่แหนบคู่ได้ก็ต้องรอยืนยันแนวนะAC ไม่น่าลุ้นนะฮะ นี่ก็ไม่น่าลุ้นนะครับ คู่นี้น่าสนนะ เพราะว่ากราฟเขายืนยันแนวนะครับจากรับเก่าเป็นต้านใหม่โดยสมบูรณ์นะครับสูงๆนิดนึงแล้วมี reject นะฮะน่ากดเจ็คไหม โอเคมี reject นะฮะขึ้นไปแล้วมี reject ตรงนี้มันมีเส้น grid อยู่ด้วยหนึ่งเส้นนะฮะที่ผมเห็น นะครับมีเส้น grid อยู่ด้วยหนึ่งเส้นก็จากรับเก่าเป็นต้านใหม่นะครับก็น่าลุ้นน่าลุ้นนะครับแท่งก่อนหน้ายืนยันแนวเรียบร้อยแล้วนะครับก็หลุดกรอบ sideway ลงมานะครับมีโอกาสที่จะลงต่อนะแต่ความเสี่ยงของแท่งก่อนหน้าเนี่ยเป็นเขียวค่อนข้างแข็งแรงนะครับแต่เป็นเขียวของและเขียวแข็งแรงแล้ว ยืนยันแนวนะครับถือว่าเข้าออเดอร์ได้นะมีเส้น grid ด้วยแล้วก็เขาหลุดกรอบ sideway ลงมาด้วยนะครับมีโอกาสนะฮะมีโอกาส ครบตามเงื่อนไขนะฮะครบตามเงื่อนไขก็กดไปได้ราคาดีด้วยปลายไส้พอดีนะครับก็ รอดตัวไปสำหรับวันนี้นะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการชนะ2เสมอ1นะครับก็ถือว่าชนะรวด2ไม้นะครับได้ตามเป้าที่ต้องการนะครับก็ลงทุนไป600เหรียญได้กลับมาอยู่640เหรียญนะครับ ใช่ไหม540เหรียญนะครับก็ถือว่าครบตามวินัยครบตามเป้านะครับ ก็ลองไปฝึกฝนกันนะครับวันนี้ก็จะมี ตามเทรนให้ดูนะครับสวยๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับก็สำหรับมือใหม่ท่านไหนที่ต้องการเปิดบัญชีเทรด IQ Option นะครับก็สามารถกดสมัครลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตัวกลมเทรดเดอร์ด้วยละกันนะครับก็แล้วสำหรับในกลุ่มเรียนรู้เรายังเรียนรู้กันได้เหมือนเดิมในทุกๆสัปดาห์นะครับผมวันนี้ก็ฝากไว้สำหรับวันธรรมดานะครับใน Basic Rejection นะครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมสวัสดีครับ